ครับ สวัสดีครับ เช้านี้มาเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบแปดหรือเปล่าอย่างนี้ มาพบกับ การพัน การซ่อมฟิล์มคอยนะครับ หรือมัดข้าวต้มนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเครื่องอะไรนะครับ ลูกค้าส่งมานะครับ ลูกค้าส่งมาเฉพาะเหล็ก เราก็จะมาทำการอันดับแรกนะครับ ก็คือการ อ่า บันทึกข้อมูลนะครับ การบันทึกข้อมูล อ่า เดี๋ยวเราจะไล่ไปมันมีมีสามตัวนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละตัวก่อนนะครับ อ่า ตัวแรกนะครับ ผมให้ชื่อมันว่า เอ หนึ่ง เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหน่อย ชื่อว่า เอ หนึ่ง นะครับ อันดับแรกเราก็มาดูนะครับ อ่า เพื่อเพื่อให้เกิดความถูกต้องนะครับ จดจำได้นะครับ ว่าห่วงไหนอยู่ฝั่งไหนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น สายออกด้านนี้ก็จะทำ อันนี้ห่วง อ่า ไว้ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้สายออกด้านล่างนะครับ อ่า ห่วงไว้ก็ สายออกนะครับ อ่า ทำไว้ ออกทำลูกศรไว้ด้วยก็ได้นะครับนะเพราะ จริงๆมันออกด้านนี้นะครับ จริงๆจริงๆมัน ออกด้านนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ แล้วจะโค้งสายมาออกฝั่งเดียวกัน อืมอ่ะนี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ ห่วงออก ด้านนี้แล้วก็จะ สายออก ตัวนี้ อ่า สายออกนี่นะครับ สายออกนี่แล้วก็โค้งมาฝั่งนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สายออกจะอยู่ฝั่ง เดียวกันนะครับ นี่นะครับ สายออกจะอยู่คนละ เขาจะทำไว้อย่างนี้อันอัน ตัวนี้จะเคาะค่อมที่หัวแปะไอหัวแปลงถ่านนะครับ หัวซองแปลงถ่าน นะครับ นี่คลิปแรกแล้วก็อันดับแรกเราก็มาวัดขนาดกันก่อนนะครับ ขนาดฟิล์มคอย การเช็คสักสามตัวจะเช็คไปพร้อมๆกันเลยนะครับแต่การพันก็ผมจะพันให้ดูตัวเดียวก็พอนะครับ อ่า ครับ ตัวนี้นะครับอันนี้เท่าไหร่ครับห้าสิบนะครับ ขนาดเหล็กหนา ห้าสิบ มมอ่า เส้นผ่าศูนย์กลางก็ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า เส้นผ่าศูนย์กลาง น่าจะ นี่ยังไม่แน่เนาะชัดนะครับ ก็เดี๋ยววัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ทุ่นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้น่าจะ อยู่ประมาณห้าสิบเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาเริ่มการขั้นตอนการนับลวดนะครับ อันนี้ ลวดเดิมน่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่า นะครับ ดูท่าทางนะครับเพราะอีกตัวหนึ่งเป็นอลูมิเนียม ลวดเส้นใหญ่นะครับ ก็จะใช้อลูมิเนียม วิธีการนับก็เอาแบบง่ายๆนะครับ ออกมาแล้ว นี่นะครับสังเกตออกคนละฝั่งนะครับ เดี๋ยวสายไปไว้ด้านหลังนะครับ ถ่ายรูปไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้เข้าใจ ด้านบนเป็นด้านสายนะครับ ด้านด้านหลังนี่ก็จะออกไปที่นั่นนะครับ อันนี้ อันนี้พันแบบสายคู่นะครับอันนี้พันเส้นเล็กสายคู่นะครับ เพื่อทำไมถึงพันเส้นเล็กสายคู่นะครับเพราะว่าการพันจะได้พันง่ายนะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบพันมือนะครับ พอพันชิดนะครับผมก็จะพันมือเหมือนเดิมนะครับจะได้ง่ายๆ หนึ่งรอบนะครับ วิธีการนับก็ค่อยๆนับอย่างนี้นะครับ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบอ่าเห็นแล้วครับจุดขาดนะครับ ห้ารอบละ หกรอบ เจ็ดรอบ แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่อ่ะเดี๋ยว ผมนับใกล้ๆเสร็จนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า อ่าแปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสามอ่าทั้งหมดแปดสิบ สี่รอบนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับอ่าแปดสิบสี่ รอบ สองคูณนะครับอ่าพันคู่แปดสิบสี่รอบอ่ะ อันนี้เรายังไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวเราจะจะมานับอีกข้างด้วยนะครับจะได้เทียบกันนะครับเผื่อเรานับผิดนะครับวิธีการนับ อ่า เดี๋ยวอันนี้ผมม้วนไว้ก่อนนะครับ ลวดอลูมิเนียมนี่ก็มีประโยชน์นะครับเอาไว้มัด สิ่งของมัดลวดเราได้นะครับก็เก็บไว้ได้นะครับถึงมันจะชั่งกิโลขายไม่ได้ จริงๆก็ได้ครับแต่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ราคา นะครับอ่า ตัวนี้อย่าลืมนะครับห่วงตัวนี้ก็ต้องเก็บไว้นะครับใช้ตัวเดิมได้นะครับมันสปริงแข็งนะครับ อ่า ครับอ่าอีกข้างนะครับอีกข้างก็เหมือนกันนะครับ เราก็ มาจัดการรื้อ นะครับรื้อเหมือนกัน งานนี้ผมจะถ่ายไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ จนอ่า ครบยี่สิบนาที ก็เดี๋ยวคลิปสองเราจะมา ดูวิธีการอ่านี่นะครับตัวนี้ห่วงสปริงนะครับที่เกาะกับแปรงถ่านตัวนี้ก็เข้ากับสายสวิตช์นะครับสายไฟ นะครับอ่า ต้องคอยดูนะครับตัวนี้ ทำไมสายไปหลบอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้น่าจะขาดจากการรื้อนะครับของ ช่างนะครับที่รื้อมาเช็ค นะ ก็ อืม บางที อ่ะ ตัวนี้คล้ายๆกับว่า ไม่ได้พันมือนะครับ อืมน่าจะไม่ได้พันมือนะครับเพราะดูจาก ที่ ออกด้านหลังนะครับอ่ะ เราก็จะตัดอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือตัดโดยใช้ใบตัดนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ใบตัดตัด อีกทีหนึ่งแต่ต้องระวังนะครับการใช้ใบตัดอันตราย ครับอ่ะ เดี๋ยวต้องทำให้ดูหลายๆแบบนะครับจะ มาจับอะไรเห็นไหม ครับ นี่ครับ ครับในการตัดต้องระวังนะครับต้องให้คนหนึ่งจับไว้หรือใช้ปากกาใหญ่นะครับผมไม่มีปากกานะครับ ไปที่ของที่ ว่าขนาด อ่ะ ฟังก่อน อ่ะไม่ถนัดเมื่อกี้นะครับ ครับ นี่นะครับถ้าเราตัดออกมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็งัดนะครับ ใช้ไขควงงัด ตัวนี้ออกมานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ค้อนค่อยๆเคาะไล่หน่อยก็ได้นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะนับง่ายนะครับ อันนี้คูณสองนะครับ พันคูณสอง นะครับ นะ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือขนาดเหล็ก อ่าเราก็ถ้านับเราเราก็จะมานับเป็นอันไปอย่างนี้เลยนะครับ อืม อ่า ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ อ่าสิบก็บิดไว้ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บิดไว้นะครับ อ่า เพื่อจะได้ไม่หลง นะครับ อ่าเราก็นับต่ออีก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สี่สิบแล้วนะครับตอนนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครับอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันที่ขาดครึ่งนี่ก็ เจ็ดแปด เก้า สิบ อย่าลืมนะครับอันที่มันขาดหลุด หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ จะได้ร้อยหกสิบไหม สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หก เจ็ด อ้าว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหก อ่าร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบสองนะครับแสดงว่าอันแรกผมนับผิดนะครับก็ ก็จะเป็นแปดสิบสองรอบนะครับแปดอ่าสองคูณแปดสิบสอง นะครับรอบอ่าอันนี้ก็คือ เสร็จไปแล้วนะครับชุดแรกนะครับอ่าเรามาวัดดูเหล็กกันอีกครั้งนะครับจากตัวนี้ อ่าห้าสิบ สี่นะครับอ่า โรเตอร์ห้าสิบสี่ นะครับอ่าตัวนี้เราก็จะลอกออกนะครับ แล้วก็ลองใหม่แต่เก็บตัวเก่าไว้วัดด้วยนะครับอันนี้ กระดาษอาบไมล่าจะมีสองแบบครับแบบบางกับแบบหนา ก็ใช้แบบหนาหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้ ความร้อนจะสูงกว่า ใช้แบบหนา อันนี้ก็เก็บไว้ขายได้ครับราคาถูกก็ไม่เป็นไรแต่ทิ้ง นะครับอ่า เสร็จแล้วก็ใช้กระดาษหรืออะไรขัดทำความสะอาดนะครับอ่าอันนี้ไปไปแล้วครับตัว เอ หนึ่ง นะครับ อ่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เรียนในกลุ่มนะครับ เดี๋ยว ดูคอยชม คลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ